<coughs> ยะสะกุลบุตรนั้นเป็นลูกของนาง สุชาดา นางสุชาดาก็ได้ ปรารถนา ในที่พุทธคยา ปรารถนาว่าขอให้มี สามีที่ตระกูลเสมอกันก็ให้บุตรเป็นผู้ชาย นางก็ได้มาแต่งงานที่เมืองพาราณสีแล้วก็ได้ เศรษฐีที่เมืองพาราณสีนั้น แล้วก็ได้ มีบุตรก็คือ ยสกุลบุตรนั่นเองจากนั้นก็ได้ มาอยู่ที่ พาราณสี แล้วก็ ทรัพย์สมบัติตรง ที่พุทธคยาก็มอบให้แก่นางปุณณาจึงเป็นคนใช้แล้วก็ยกเป็น ลูกสาว แล้วก็นางก็มาอยู่ที่พาราณสีลูกชายก็ได้ หลังจากที่นางได้ไป ถวายข้าวมธุปายาสแล้วก็ได้มา พุทธเจ้าก็ได้ตรัสรู้ที่พุทธคยาแล้วก็อยู่ที่พุทธคยา49วัน จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จมาที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้วก็มาพบกับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่ เจ้าคันธีสถูปครับแต่ตรงนั้นไม่ได้แสดงธรรม แล้วก็มาแสดงธรรมที่ธรรมเมกสถูปที่ด้านหน้าของเรานี้ แล้วก็ พระองค์ได้แสดงก็มีอัญญาโกณฑัญญะ ใน ทั้ง5ท่านก็มีแค่คนเดียวก็คืออัญญาโกณฑัญญะได้ รู้แจ้งธรรมแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ได้บวช จึงเป็น มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ที่ ธรรมเมกสถูปแล้วก็ต่อมาท่านก็ได้ มาบวช แล้วก็มีอัญญาโกณฑัญญะ ได้ <coughs> มาบวช แล้วก็ มี วัปปะภัตติยะมหานามะอัจฉรินี่มาบวช แล้วก็จากนั้นก็ อันที่5พระเจ้าก็มาแสดง ธรรม อนัตตลักขณสูตรที่ ธรรมราชิกสถูป เมื่อ <coughs> มีพระอรหันต์ ชุดแรกเกิดขึ้น ที่ ธรรมราชิกสถูปแล้วก็ต่อมาก็มีท่านยสะกุลบุตรซึ่งเป็นลูกของนางชูชาดาก็ได้มา <coughs> บวช ได้มาฟังธรรมนะครับแล้วก็ได้บวช ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้วก็ที่ ยสะ เจดีย์นี้ก็เป็นที่ ยสะบวชแล้วก็มีพ่อที่ได้บรรลุ โสดาบัน ก็ ต่อมาก็มีแม่ครับ ได้ไป สำเร็จพระโสดาบันคือนางสุชาดา ดังนั้นที่ตรงนี้ก็คือเมือง แห่งความเป็นหนึ่งครับเมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวังบาสกเมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนาเมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธจันจรเมืองนครแห่งอารยธรรม